สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมนาย Fee Son นะครับ ก็มาอยู่กันในเกม City Skylines เอ่อวันนี้ผมมีน้ำตกจริงๆมาให้ดูครับ ผมสร้างไว้เล่นๆนะครับ นี่ครับ ถามว่าทำยากไหมนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยสร้างน้ำตกมาก่อนนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าสร้างกันยังไง อันนี้คือผมสร้างเอาไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าหากท่านมี mod ไอตัวนี้อยู่เนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน เนี่ยมันจะสามารถสร้างตาน้ำขึ้นมาได้นะครับ แต่ผมไม่ได้สร้างตาน้ำนะ ก็คือผมปล่อยน้ำเสียนะครับ น้ำเสียก็จากเนี่ยจากในเมืองเนี่ยเอามาปล่อยตรงนี้หมดเลยนะฮะ ไม่ปล่อยที่อื่นนะ ก็ <coughs> ให้มันไหลลงมาสังเกตดูนะครับว่าปริมไอความสะอาดของน้ำเนี่ยมันแทบจะเอามาใช้ได้อีกรอบหรือเป็น อี จี อาร์ ของรถยนต์ได้เลยนะ ก็คือแทบจะสูบกลับไปวนได้นะ เพราะว่าน้ำมันสะอาดมาก ก็คือเป็นตัวกรอง มันน่าจะมีตัวกรองหรืออะไรเนี่ย ราคามันแพงมาก ซึ่งต้องรอเลเวลให้เมืองปลดล็อกด้วยนะครับ ให้ประชากรครบจำนวนนะ ใช้พลังงานเยอะมากแล้วก็เปลืองค่าใช้จ่ายด้วยนะ ดูค่าบำรุงต่อสัปดาห์ ก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสนหกต่อสัปดาห์นะครับ เยอะมากนะครับ มาเทียบกับไอ้ธรรมดาอันนี้แล้วก็น้อยไปน้อยไปเลยนะครับ ก็แต่มันมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันระบายน้ำได้ช้านะครับ ก็มันอาจจะต้องกรองอะไรด้วยนั่นแหละนะ มันก็เลยทำให้ระบายน้ำได้ช้านะ ก็เลยต้องติดหลายตัว ไอ้พวกนี้มันเป็นคุณภาพต่ำนะครับ ถ้าเราติดเข้าไปน้ำมันจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาไหลลงทะเลเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ลองกดดูนะ น้ำไม่สะอาดนะครับ มันจะทำให้ไหลสมมุติมันไหลเต็มทะเลแล้วเราก็กลับไปดูดกลับเข้าไปในเมืองเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ นี่มาดูน้ำตกกันนะครับ อันนี้คือแทบจะกินได้นะครับ สำหรับน้ำตกนะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีสร้างนะครับ นี่ครับ เคยใช้เครื่องมือตัวนี้กันไหมครับ นี่ กดไปที่อันที่สองนะครับ อันนี้คือการเกลี่ยดินนะ เดี๋ยวแสดงตัวอย่างให้ดู นี่ครับ นี่ครับ มันจะอย่างเงี้ย ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาไปที่พื้นดินที่เราอยากจะปรับแต่งให้เสมอนะครับ อย่างสมมุติผมอยากจะให้พื้นดินทั้งหมดเท่ากับตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็กดลากนะครับ นี่ครับ มันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ครับ มันจะเท่ากับที่เราคลิกเอาไว้นะ สังเกตตัวเลขดูนะครับ ถ้าสมมุติเราไปคลิกที่ต่ำลงนะครับ เลขมันจะลดนะครับ ถ้าสมมุติสูงครับ นี่ครับ มันก็จะสูง แต่ถ้าเราจะปรับเองก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้รู้ไงว่าเลขตรงพื้นดินตรงนั้นมันสูงเท่าไหร่นะฮะ เอาคลิกขวาวัดเอานะครับ สมมุติเราไปไปทำในทะเลมันก็จะขึ้นมาเท่าเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ เครื่องมือต่อไปนะครับ ก็คือเครื่องมือการ เขาเรียกว่ามัน มันช่วยปรับให้ ให้ดินมันซอฟต์ลงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ครับ มันจะทำให้เหมือนกับ จากเหลี่ยมๆอ่ะ กลายเป็นมนๆนะครับ ก็อธิบายไม่ถูกนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ อ่า ต่อไปก็คือตัวนี้ครับ เครื่องมือ ทำทางลาดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันลาดก่อนนะ โอเค นี่ครับ ทำทางลาดครับ เหมือน มันจะค่อยๆเป็นสเต็ปลงไปนะครับ นี่ครับ ค่อยๆคลิกนะครับ มันจะเป็นทางลาดลงไปนะครับ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้คืออะไรนะ ใครรู้ช่วยอธิบายด้วยนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะ ไอตัวนี้ก็คือหน้าดินนะครับ อันนี้คือถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ย จะเป็นทรายนะครับ ถ้าเราคลิกขวาจะเป็น หญ้านะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ง่ายมากนะครับ นี่ โอเค แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับการสร้างน้ำตกกันเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอปรับ โหมดกลางวันกลางคืนออกก่อนนะครับ มันทำให้เล่นยากนะครับ Day and Night นะครับ เอาออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเล่นยาก นี่ครับ เดี๋ยวผมขอแสดงตัวอย่างสักที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างผมสร้างไว้หนึ่งที่ครับ ก็คือตรงนี้ อันนี้ผมเจตนาให้น้ำมันท่วมถนนนะ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เพื่อให้รถมันลุยไปนะ อันนี้คือ <coughs> อันนี้ไม่ได้ผิดพลาดนะครับ ก็คือเจตนานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกัน ว่ารถมันจะลุยน้ำได้ไหมนะครับ นี่ ค่อยๆชะลอ เหมือนจริงไหม ประมาณนี้นะครับ วิธีการสร้างดูเป็นแบบอย่างได้นะครับ ก็คือผมจะปรับความเร็วตรงนี้ให้ลดลงนะ นี่ จาก สี่สิบ ให้วิ่ง ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีสร้างกันนะครับ คุยกันยาวแล้ว สร้างน้ำตกนะครับ เราต้อง ถ้ายิ่งดีเนี่ย เรายิ่งหาตรงที่มันเป็นปากภูเขาไฟนะครับ หรือไม่ก็ อะไรที่มันเป็นรูเป็นหลุมนะครับ อย่างผมเอาไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเซฟตัวอื่นดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ในเมื่อเราได้ ตำแหน่งที่เราจะ ที่เราจะทำน้ำตกเนี่ย เราก็ สร้างตาน้ำได้เลยนะครับ ตาน้ำเนี่ยเราอย่าสร้างขนาดใหญ่กว่าปากปล่องนะครับ หรือที่เราขุดเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำทะลักออกเยอะนะครับ ปรับขนาดให้เหมาะสมพอดีนะครับ กดวางครับ สังเกตดูนะครับว่ามันจะมีที่ชั้นบนเนี่ยจะเลือกระดับน้ำได้นะครับ นี่ ก็คือตาน้ำอันเนี้ยสามารถผลิตน้ำได้เยอะแค่ไหนนะครับ ส่วนอันล่างก็คือการย้ายนะครับ ย้ายตำแหน่งนะครับ มันจะมีสองชั้นนะครับ สังเกตดูดีๆ เดี๋ยวผมจะ ปรับให้น้ำมันล้นจากปากปล่องนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันไหลลงไปได้ เดี๋ยวผมต้องแก้ถนนข้างล่างด้วย เผื่อน้ำมันล้นออกไป โอเค ไปกันเลย กอเวลาเลยครับ รอนะครับว่าน้ำมันจะไหลไปทางไหนนะครับ เราจะได้ปรับแต่งได้ถูกนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่าข้างล่างอันนี้เป็นการจราจรทางขวานะครับ ส่วนพอเข้าเมืองผมก็จะปรับเป็นทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ นี่ โอเค น้ำเริ่มล้นแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่าพวกต้นไม้เนี่ย ถ้าสมมุติโดนน้ำนานๆเนี่ย หรือเราไม่เอาออกมันจะตายนะครับ มันโดนน้ำเยอะเกินไป อาการเหมือนน้ำท่วมนั่นแหละครับ โอเค น้ำล้นแล้ว แล้วก็ดูทิศทางของน้ำซิว่ามันจะไปทางไหน เราก็กดไปที่เขื่อนนะ แต่เราไม่ได้สร้างเขื่อนนะ กดไปเลยนะครับ ดูก่อนว่าน้ำมันจะไหลไปไหน ลงทางไหน อะไรยังไงนะครับ รอดูนะครับ รอชม รอชม ในระหว่างที่เราว่างนะครับ ให้เราเกลี่ยต้นไม้ออกไปเลยก็ยิ่งดีนะครับ เข้าไปที่โหมดต้นไม้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้มันพอดีนะครับ ให้พอดีกับลำธารนะครับ แล้วเราก็คลิกซ้ายคือสร้าง คลิกขวาคือลบนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเราปรับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำให้เหมือนกับลบง่ายขึ้นนะครับ ก็คือการมัน มันเหมาะกับการสร้างมากกว่า เดี๋ยวแสดงให้ดู อันนี้คือถ้าเราปรับเยอะนะครับ มันเหมือนหนึ่งต่อหนึ่งครับ ตรงไหนก็ตรงนั้นครับ แต่ถ้าเราปรับน้อยนะครับ ก็คือมันจะขึ้นน้อยมากนะ นี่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  ก็แค่นั้นเองนะครับ แนะนำว่าให้ปรับให้เกือบสุดนะครับ มันจะได้ทำได้ง่ายนะครับ นี่เวลาลบนะ แล้วเราก็ปรับขนาดให้พอๆกับลำธารนะครับ อย่าไปลบเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวย โอเค ลบเลยเราก็จะได้เงินคืนหรือเสียตังค์ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค น้ำเริ่มจะท่วมถนนแล้ว เดี๋ยวผมต้องแก้ถนนด้วย ลบออกไปให้หมดเลยนะครับ ลบออกได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ มันจะทำให้ต้นไม้ตายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแก้ถนนนิดหน่อยนะครับ น้ำมันท่วมนะครับโอเคนะครับ เสร็จไปหนึ่งเลนนะครับ ต่อไปเลนที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตักดินช่วยนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลได้เป็นทางมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นการจราจรทางขวาก็เลยต้องกลับข้างกันหน่อยนะ โอเค ตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้มันไม่สวยนะครับ สังเกตดูว่ามันสูงเกินไปนะ เดี๋ยวลบ ลบออกนะครับ นี่ครับ ค่อยๆ slope อย่างนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็มันไม่สวยนะครับ ก็ลบออกนะครับ ทำให้มันค่อยๆลาดขึ้นไปดีกว่า อย่างนี้ แล้วก็ถอยหลังออกไปอีก อย่างนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ปรับให้ถนนขับได้นะครับ อย่าให้มันย้อนศรนะครับ มัน มันตันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วถนน แล้วก็ใส่อะไรให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมไม่ให้รถบรรทุกแช่เลนซ้ายนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รถที่วิ่งด้วยความเร็วเนี่ยมันขวางนะครับ ก็เลยตัดออกนะครับ โอเค เรียบร้อย เดินเวลาต่อนะครับ รอดูนะครับว่าน้ำมันจะไหลไปทิศทางไหนนะครับ ถ้าหากมัน มัน มันกระจายเยอะเกินไปเนี่ย ก็ให้เราขุดได้เลยนะครับ วิธีการขุดนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ ก็อย่าไปขุดลึกมากนะครับ ให้เราคลิกขวาเลือกไปที่อันที่สองเนี่ยครับ คลิกขวาที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆขุดนะครับ อย่าไปขุดเยอะนะ ค่อยๆขุดไป อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆทำเป็นขั้นบันไดลงไปนะครับ อย่างนี้ โดยประมาณนะครับ หรือให้ใช้ตัวที่สองก็ได้นะครับ ขุด ค่อยๆสโลปครับ นี่ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำจะลงทะเลนะครับ ก็ให้เราสังเกตดูด้วยนะครับว่าน้ำมันไหลแรงเกินไปไหม ถ้าไหลแรงเกินไปก็แนะนำว่าให้ลดระดับน้ำจากปากปล่องออกนะครับ อันนี้คือผมขุดเริ่มเป็นหลุมแล้ว เดี๋ยวผมจะคืนค่ามันนะครับโอเค คืนค่าเรียบร้อย ตรงนี้สังเกตดูนะครับว่ามันจะเป็นภูเขาอยู่นะ มันจะทำให้น้ำไหลลงไปทะเลไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องตัดถนนออกนะครับ ให้เราคลิกตำแหน่งที่น้ำจะลงถึง ถึงระดับน้ำทะเลพอดีนะครับ อย่าไปขุดลึกนะครับ เดี๋ยวน้ำทะเลจะดันเข้ามานะครับ ให้เราให้มันให้เราขุดแค่พอเหมาะนะครับ พอดีพอดี อย่าไปขุดเยอะนะครับ นี่อย่างนี้โดยประมาณนะครับ ให้น้ำมันไหลมาได้นะครับ แค่นี้เอง กดเริ่มนะครับ แล้วเราก็เกลี่ยต้นไม้ออกไปเหมือนเดิมนะครับ อะไรที่มันเยอะเกินไปเราก็เอาออกนะครับ สังเกตดูนะครับว่าน้ำเริ่มจะเป็นเส้นเป็นทางแล้วนะครับ อาจจะเลอะนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลบได้นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงไหนสังเกตดูตรงไหนที่น้ำมันจะเลี้ยวได้นะครับ ก็ให้แนะนำนะครับว่าให้เอาหินมาวางดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมันเยอะนะครับ เอาหินก้อนใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ กั้น กั้นเรียงยาวๆนะครับ คลิกขวาเพื่อหันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนรูปแบบหินบ้างก็ได้นะครับ จะได้ไม่ซ้ำน่าเบื่อนะครับ มี มีหินกี่แบบก็ใส่เข้าไปเลยนะ อันนี้ไม่จำกัดนะครับ สูตรใครสูตรมัน โอเค สังเกตดูครับว่าน้ำเริ่มจะไหลกลับไปเป็นทางแล้วนะครับ ให้เราใช้หินกั้นนะครับ ถ้าเราไม่พอใจกับสีพื้นหญ้านะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ให้เราใช้ฟังก์ชันปรับเปลี่ยนเป็นพื้นทรายนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายนิดนึง โอ้ ใหญ่ไป โอเคนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นพื้นทรายแล้วนะครับ ทำได้ผมก็อยากให้มันเป็นพื้นหินนะโอเค เริ่มจะเหมือนปากแม่น้ำเข้าไปทุกทีละ โอ้ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยต้นไม้ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าต้นไม้มัน มันจะตายนะครับ เมื่อโดนน้ำเยอะนะครับ เป็นไงครับ เริ่มจะดูเป็นแม่น้ำขึ้นมาบ้างไหมครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่าน้ำมันจะต้องไหลลงทะเลได้นะครับ โดยที่น้ำจะไม่ดันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดน้ำทะเลดันเข้ามาเนี่ย แปลว่าเราขุดต่ำเกินไปนะครับ โอเค เอ้ย ลืม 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 ลืมสร้างถนนนะ โอ้ ลืม โทษที โทษที ลืมสร้างถนนนะครับ รถเขาโวยวายแล้ว โอ้ ไม่เท่ากันนะครับ ไม่สวยนะครับ เอาใหม่ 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 การสร้างถนนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง อีกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สร้างไม่สวยก็ไม่สวยจริงๆนะครับ มันจะไม่ต่อโค้งเดิมนะครับ นี่สังเกตดู รู้สึกว่าสะพานมันจะสูงเกินไป เอาออกนะครับ เราต้องทำจนกว่ามันจะ perfect นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่า ประมาณนี้ ไม่อยากเอาสูงครับ อ่า สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถนนไม่ตรงนะครับ ว่าลบ ลบถอยหลังไปนะครับ ลบถอยหลังไปหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยๆต่อกับรอยเดิมนะครับ มันไม่ตรงกับรอยเดิมนี่เดทำไงดี เราคงจะต้องถอยถนนกันอีกยาวๆนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ดูดีขึ้นทันทีเลยนะครับ อ่า นี่ตรงอยู่แล้วไม่เป็นไร แล้วก็ speed limit มันให้เท่าไหร่ครับ เราก็ใส่คืนไปด้วยนะครับ อย่างตรงนี้ผมให้สัก unlimit เลยนะครับ วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไปนะครับ สะพานจะต้อง slope นะครับ ไม่อยากให้มันสูงมากนะครับ นึกถึงหลักความเป็นจริงครับ มันจะกระโดดนะครับ คอสะพานสูงนะครับ โอเค กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้ววิ่งได้ร้อยเดียวนี่หว่า นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการสร้าง แม่น้ำหรือน้ำตกนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้มันเหมือนน้ำตกเข้าไปอีกนะครับ โดยการยกระดับของ ดินขึ้นนะครับ เพื่อให้มัน ให้มันดูเรียบๆเท่าๆกันนะครับ ก็ผมอยากให้มันเท่ากับ ตรงไหนดี ตรงนี้ นี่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  แล้วเราก็ลากเลยนะครับ คลิกลากมาเลยนะครับ นี่ เราจะอยากให้มันเหมือนน้ำตก เราก็ลากมาเลย แล้วก็ขุดข้างล่างหรือแต่งดินข้างล่างนิดน้อยนะครับ อาจจะใช้ตัว slope ทางนะครับ ช่วยนะครับ มันจะได้ มันจะได้ดูแบบสไลด์สไลด์นะครับ คล้ายๆกับน้ำตกนะครับ เป็นไงครับ นี่ ถ้าอยากจะให้น้ำตกมันสวยกว่านี้ก็ลง mod เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับ มันจะได้สีของน้ำตกที่สวยกว่านี้นะครับ โอเค จบกันไปแล้วครับ เป็นไงบ้างดูดีไหม ก็ผมไม่ได้ลง mod อะไรเยอะหรอกนะครับ แค่ เล็กน้อยนะครับ สังเกตดูน้ำตรงนี้เริ่มท่วมแล้ว น้ำมันไปไหนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวระบายน้ำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสูบน้ำออกดีกว่านะครับ ขี้เกียจปรับหน้าดินละ อ่า ลืมต่อท่อนะครับ เดี๋ยวจะสูบน้ำออกไปนะครับ โอเคนะครับ น้ำเริ่มจะหายแล้ว อ๋อ ลืมไปนะครับ เวลาเรายกระดับนะ เวลาเรายกดินขึ้นเนี่ย น้ำมันไม่พ้นนะครับ เมื่อกี้ผมปรับน้ำไว้เตี้ยเกินไปนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นอีกนะครับ ให้มันพ้นนี่ประมาณนี้ ให้มันแค่พ้นพอนะครับ อย่าไปปรับเยอะนะครับ เดี๋ยวมันล้นกับด้านหลังนะครับ อันนี้งานเข้านะ ถ้าเกิดด้านหลังเราเป็นเมืองเนี่ย มันจะท่วมได้นะครับ จะทำให้รายได้ของเราลดหายเลยนะครับ ให้เราสูบน้ำออกไปเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ไอ้ตรงไหนที่มันน้ำขังเนี่ย ดินจะเริ่มเสียนะครับ แล้วต้นไม้ก็จะเริ่มตายนะครับ เดี๋ยวผมจะสูบออกไปให้หมดเลย วิธีการต่อนะครับ ให้เราต่อท่อนะครับ โดยเราไม่ต้องต่อเข้าเมืองนะครับ ให้เราต่อเฉยๆนะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำงาน แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากอะไร สูตรนี้เอาไว้ใช้กับบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำเสียเราปล่อยลงในรูนะครับ แล้วเราก็สูบออก แล้วมันก็จะหายไปเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับ ที่ YouTube เขาแนะนำมานะครับ ไม่ใช่ YouTube สิ เกมเมอร์เขาแนะนำมานะครับ เราจะดูดให้หมดเลยนะครับ พอเราดูดเสร็จดูดหมดนะครับ เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ น้ำเริ่มมาแล้ว น้ำมันจะไหลไม่เยอะนะ ผมปรับไว้เตี้ยเกินไป น่าจะเตี้ยเกินไปนะ สังเกตดูทางน้ำนะครับ ว่าน้ำมันจะไหลลงมาเฉียงนะครับ น้ำมันจะไหลลงมาเฉียงนะครับ ให้เราปรับดินเลยนะครับ โอ้ ผิดผิดผิด ให้เราปรับดินให้มันเข้ากับการไหลของน้ำนะครับ โอเค นี่เริ่มจะเหมือนน้ำตกขึ้นทุกทีแล้วนะครับ หินจะกั้นน้ำได้นะครับ มันจะคล้ายๆกับหลักความเป็นจริงเลยนะครับ แต่มันก็สมจริงเกินไปนะ ก็คือกั้นได้มิดชิดมากนะครับ น้ำไม่รั่วเลยนะครับ ดูดิ น้ำมันไหลน้อยเกินไปนะ มันเลยทำให้ไม่ค่อยเต็มสายนะครับ เดี๋ยวเราจะยกน้ำขึ้นนะครับ ยกให้สูงขึ้นสักนิดนึง ชึบ โดยประมาณนะ อย่าเยอะนะครับ เดี๋ยวมันทะลัก สังเกตดูนะครับว่าดินที่เตี้ยเกินไปนะครับ น้ำมันเริ่มจะไหลกลับเข้ามานะครับ ก็น้ำไหลย้อนนั่นเองนะครับ น้ำทะเลตีเข้านะครับ อันนี้ผมทำเขื่อนเอาไว้จริงๆแล้วเขื่อนไม่ต้องสร้างก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นนะ ผมแค่อยากทดลองเฉยๆ ปรากฏว่าน้ำมันไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับ ลบออก เพราะว่าเขื่อนเนี่ยจะต้องรอให้น้ำถึงสันจริงๆนะครับ ถึงจะผลิตกระแสไฟได้นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่การตกแต่งของแต่ละคนนะครับ ผมก็จะใส่สถานท่องเที่ยวเอาไว้นะครับ เพื่อให้ได้มาเที่ยวกันนะ รถที่ผ่านที่นี่จะต้องลุยน้ำทุกคันนะครับ นี่ ลุยไม่เยอะนะครับ รถไม่ได้พังนะครับ รถไม่ได้ลอยไปไหนฮะ ตำรวจก็ต้องลุยนะครับ ซุปเปอร์คาร์ก็ต้องลุยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ไซค์มานะครับ โอเคนะครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับการทำน้ำตกแบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ผมทำไว้แทบจะทุกอันเลยนะ สังเกตดู อันนี้ผมก็ทำ อันนี้ผมก็ทำนะครับ เดิมๆมันไม่มีนะครับ อันนี้เพิ่งทำเมื่อกี้นะครับ โอเค จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอการทำน้ำตกง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ